ห้องไหนมีทีวีอีกวะ ให้ปกมือ มันชัดมากเลยตะเกีย ตอนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับ คือเมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยผมก็ไปเลื่อนดูเกมใน Steam นะครับ แล้วก็ไปเจอเกมเกมหนึ่งมานะครับ ชื่อเกมตามนี้เลยครับ Reminiscence ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า และผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันคือเกมอะไรนะครับ แต่ดูทรงแล้วน่าจะเป็นเกมผีนะครับ และที่สำคัญเกมนี้ฟรี อ่ะไหนๆมันก็ฟรีแล้วนะครับ แล้วมันจะเป็นอะไรไปล่ะ ถ้าเอามาลองเล่นให้เพื่อนๆดู อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรเล่นด้วยเหมือนกัน <laughs> โอเคครับ เริ่มเลยแล้วกัน New Game
Maybe this time.
Maybe this time อาจจะเป็นครั้งนี้หรือว่าเวลานี้ก็ได้ อะไรวะ เอาละครับเราอยู่ในห้องอะไรสักอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างมืดนะครับ <laughs> แล้วก็ค่อนข้างเก่าด้วย แล้วยังไงล่ะ ล็อกเหรอ รูปก็กดไปแล้วไม่มีอะไรนะครับ ซูมได้อย่างเดียว แล้วบนพื้นนี่คืออะไร ขยะเหรอ กระป๋อง ไม่ใช่ <laughs> หรือมันเป็นเพชรพลอยวะ เอาช่างมันเถอะ <laughs> แต่มันมืดไปหรือเปล่าเนี่ย หัวไฟไปด้วยได้ไหม <laughs> นี่มันจะกดได้ครับ
I've got to find them, and I haven't much time.
ฉันต้องหามาให้เจอ ฉันมีเวลาไม่มาก หาอะไรวะ เอ้า ขยะหายไปแล้วครับ <laughs> แล้วเศร้ากับเกมแบบนี้จริงๆ กดปุ๊บแล้วของหายเนี่ย โอ้โห โหย ขนลุกเลยอะ หรือว่าผมเป็นคนแพ้อะไรแบบนี้วะ แบบเปิดประตูมาแล้วเจอคนยืนจ้องหน้า งั้นปิดก่อนก็ได้ครับ พี่อาจจะไม่อยากให้ผมออกไปหรือเปล่า ถ้ากดนี้มันจะหายไปไหม อ๋อ เปิดไม่ได้ กูจะต้องโดนเลยเหรอ โอ้โห ไปก็ได้วะ ค่อยๆนะ เข็ดกับ The Survey เกมที่แล้วแล้วแม่งโดนกระโดดใส่บ่อยเกิน <laughs> ห้องนี้ ไม่มีอะไรนะครับ
Mankind's greatest discovery, or mankind's greatest farce? A Sacramento man claims to have discovered the secret to time travel that the scientific community is baffled to.
มันเขาบอกว่ามันเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาตินะครับ มีการค้นพบ การ
So long.
ข้ามเวลาเกิดขึ้น มันผ่านมานานมากแล้วนะ ประตูเปิดไม่ได้ เปิดได้วะ โอ้โหเป็นข่าวที่ resolution ต่ำมาก สำนักพิมพ์ไหนครับ เฮ้ย เราอยู่ใต้น้ำเหรอ อ๋อ ฝนตกไอ้เวร <laughs> นึกว่าแบบแฟนตาซีซะแล้ว อ๋อ <laughs> ทะลุกัน โอเคครับ ห้องนี้มันทะลุกันนะครับจำเอาไว้ โอ้โห ประตูนี้แล้วสินะ เมื่อกี้ โอเค ล็อกอยู่ <laughs> ถือว่าผ่าน อะไรที่มันไม่ดีก็สมควรที่จะถูกล็อกไปได้แล้วนั่นนะ ห้องนี้มีจดหมายแล้วครับ ซึ่งจดหมายเนี่ยอ่านยากมากครับ และมีบุหรี่ที่เพิ่งจุดเหรอ พร้อมกับเครื่องพิมพ์ดีดครับ หรือว่าจะเป็นของเราก็ได้ ปิดประตูก่อน ห้องนอนครับ มีภาพศิลปะกับเตียง เฮ้ย อันนี้ภาพนี้มันเป็นภาพดังนะ มันชื่อว่า Golden Kiss อะไรสักอย่างเนี่ย มีอยู่จริงนะครับ ภาพนี้ ไง <laughs> ดูมีความรู้ไหม <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะขึ้นชื่อจริงๆให้แล้วกัน โอเค ห้องนี้ไม่มีอะไร เหมือนเกมที่แล้วเลย เหมือนเกมสำรวจบ้านมากเลยเนี่ย ตอนเนี้ย เหมือนเรากำลังสำรวจบ้านอะไรอยู่สักอย่าง ติ๊กแล้วครับ มันไม่มีอะไรแล้วนี่นา เฮ้ย คลิกซ้าย interact ขวา roll back ย้อนเวลาเหรอ อย่าบอกนะว่าเราคือคนย้อนเวลาคนนั้นอะ คลิกซ้ายไม่ได้ คลิกขวา เฮ้ย เอาเรื่อง โห ถ้าเดาไม่ผิดเนี่ย มันคือประตูของไอ้ตัวนั้นไม่ใช่หรอ เราต้องเข้าไปหรอ เฮ้ย หน้าประตูไม่มี ลงชั้นล่างครับ โอ้โห เสียงเพลงมาแล้ว เจ้ายังไง กับกู
This song.
เพลงนี้
Why is it so familiar?
ทำไมมันฟังดูคุ้นๆจังเลย Interact อีกแล้ว นี่เหรอ ของที่แตกไปคืออะไรปะเนี่ย ปิดเพลงก่อนได้ไหม โอ้ไม่ได้วะ เดาว่าน่าจะเป็นนาฬิกานะครับ จริงด้วย แล้วยังไงต่อ คลิก interact อ๋อ
But not here? Maybe I should try the clock in the lobby again.
พวกเขาไม่อยู่ที่นี่ เหรอ บางทีฉันอาจจะต้องไปลองที่นาฬิกาที่อยู่ที่ล็อบบี้อีกรอบหนึ่ง เหมือนกดแล้วมันจะข้ามมิติไปปะ ไหนดูเวลาดิ ก็เวลาเดิมนี่หว่า แต่ว่าของทุกอย่างดูเปลี่ยนไปหมดเลยครับ เห็นไหม แล้วเครื่องเล่นก็หายไปแล้วด้วย โอเค เราจะต้องไป ลองที่ล็อบบี้นะครับ เปิดได้แล้ว ล็อบบี้น่าจะเป็น อันนู้นนะ อะไรอ่ะ โอ้ เสียงตีน เอาไงอ่ะ เอาไงกู โอ้โห ห้องโศพจัด รูปยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ กุญแจ
I've got to go back to that lobby. Find that old clock.
ฉันจะต้องกลับไปที่ล็อบบี้อันนั้น โอ้โห แต่มันมืดเกินไปหรือเปล่า ซูน อีกไม่นาน มีทางอื่นไหมเนี่ย เอาโคมไฟไปด้วย <laughs> ไปไม่ได้จริงเหรอ มืดไปนะ โอ้โห อะไรอะ โอ้โห เขากวาง แล้วยังไง อุ๊ย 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 ไฟดับ <laughs> อีกแล้ว เอากูอีกแล้ว
The date is January 6, 1958.
เรดิ โอก็ยังร้องเพลงเหมือนเดิม
Caught a shocking news.
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ต้องไปก่อน เดี๋ยวให้เดินเข้าไปดู เดี๋ยวก่อนใจเย็น นี่เหรอ ที่ล็อบบี้เหรอ อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ล็อบบี้ป่าวะ เออ ใช่แหละ ปึ๊บ เมื่อกี้ อยู่ในสภาพดีแล้ว ผมเชื่อว่าถ้าเราอยู่ในสภาพ ถ้ามันอยู่ในสภาพดีมันจะไม่มีผีนะครับ <laughs> อะไรอะ เปิดซิงค์ ให้น้ำไหลลงไป ซึ่งมันไม่มีน้ำ <laughs> มีเสียงน้ำหยด และมี โห มันอ่านยากอะ เอาไว้อ่าน ถ้ามันสมมติมันไปไม่ได้แล้วกัน เสียงน้ำจากไหนอะ อันนี้นะ ไม่ให้กูเข้ามาทำไมดีกว่า เฮ้ย อะไรอะ ตะกี้คืออะไรอะ มันไต่ข้ามไปเลยอะ มึงไม่เห็นกูใช่ไหม แต่กูเห็นมึงเต็มๆเลยนะ
History has been made today as the Pentagon R&D department confirms they've sent a man back in time and successfully returned him to our time completely unscathed.
อุ๊ย เป็นช่วงเวลาประวัติการที่ สำหรับเพนตากอน มีการส่ง คนข้ามเวลา อะไรสักอย่าง เอ้ย เราต้องไปไหนวะ ลืม อ๋อ เราต้องลงกลับไปที่เดิมใช่ไหม เขาบอกว่า they are not here เราไป try ที่ล็อบบี้ ก็ยังไม่มีใครอยู่นี่นา โอ้โหแต่ตรงนี้มันน่ากลัว ตำรวจกำลังตามหาผู้หญิงอายุ 32 ปีและเด็กที่อายุ 4 ขวบ Who gone missing ที่หายตัวไป ในสัปดาห์ที่แล้ว in vicinity of Sacramento มีการหายตัวไปนะครับ
My fault. It was all my fault.
ความผิดของฉันเอง มันคือความผิดของฉันทั้งหมด คือเป็นเกมเดียว แทบจะเป็นเกมเดียวกันกับเกมที่แล้วเลย สำรวจบ้าน
This won't work without a pendulum. It's got to be around here somewhere.
มันไม่สามารถทำงานได้ถ้าขาดตัวเนี้ย ตัวเด้งๆอ่ะ มันจะต้องอยู่ที่ไหนสักที่นึง นี่เหรอ ไม่ใช่ มันไขควง โอ้ แล้วมีมีดปักอยู่ที่โต๊ะด้วยนะครับ ยังทำงานได้เหรอเนี่ย ตู้เย็นอันเนี้ย <laughs> แต่ไฟทำงานได้ นี่ก็ต้องทำงานได้สิครับ เราต้องไปหา ตัวติ๊งหน่องนะครับ <laughs> ตัวติ๊งหน่องคืออะไรวะ
The date is January 6th, 19...
ตัวติ๊งหน่อง เราต้องเดินไปเดินมาใช่ไหม กดอะไรไม่ได้นะครับ เราต้องไล่ดูไปทีละ dimension อย่างนี้เหรอ เฮ้ย เพิ่งเห็นนะเนี่ย <laughs> น่ากลัวจัง อ้าวทำไมต้องเดินแต่กี้มันอยู่ประตูนี้ไม่ใช่เหรอ ประตูอยู่อย่างนี้เหรอ อะไรวะ วิ เสียงของเล่นเด็ก จากตู้นี้เหรอ
No, is
ไม่
that you?
นั่นคือเธอเหรอ ปิดประตูก่อน เอ้ย ไม่ปิดดีกว่า น่าจะต้องวิ่งออกมา <laughs> ไม่ใช่ น่าจะต้องวิ่งหนีเข้าไป ข้างในน่าจะไม่ปลอดภัย เฮ้ย มันวนไปอย่างเงี้ย แสดงว่ามันอยู่ ในกำแพงเหรอ ดับแล้ว เอ้ย ยังไม่ดับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย Zero Gravity โอ้โห แดงแล้ว กลับได้ไหม เอ้ย กลับไปก็น่าจะไม่มีอะไร <laughs> มึงต้องการให้กูเป็นคนใจกล้าใช่ไหม ใช่ไหม Please help get out why always watches คอยดูอยู่ตลอดเวลา die อะไรอะ Daddy เหรออุ้ย <laughs> เพื่อจะเข้าไปอ่านสรุป Daddy หรือเปล่า Daddy จริงด้วย ออกไป ได้โปรด ช่วย ทำไม help อุ้ย โอ้ย เกี่ยวอะไรกับกู ถึงห้องแล้วที อ้าว ห้องน้ำที่ให้เราเดินวน
A pendulum?
ติ๊งน่อง A pendulum
Are any of my clocks missing pieces?
ส่วนที่หายไปของ นาฬิกา โอ้ยมึงมาลองอยู่ตรงนี้เลยเหรอ โอ้ยขนลุกอีกแล้ว มีทางอื่นให้ไปไหมเนี่ย ไม่มีด้วย อย่านะ อย่านะมึง อุ้ย
January 6, 1756. Product of the Impaled Little Spring of 1956.
เฮ้ย
An American physicist.
นาฬิกาอยู่นี่ กิ๊กกอก เฮ้ย มันคาบอะไรอยู่วะวิกระตุก interact interact ไม่ได้ roll back
Is that a tape in that cuckoo's mouth?
อ๋อ มีเทปอยู่ใน Google Mouse ใช่ แล้วทำไง ต้องหยิบเหรอชึบได้แล้ว เครื่องเล่นเทป อันนี้เหรอ ใช่วะเทป is loading
Are you happy, honey?
Happy หรือ
The new TV Daddy brought us.
เปล่า New TV ที่พ่อเอามาให้เรา
Now we can watch TV together in Daddy's and Mommy's room.
เราดูทีวีด้วยกันนะ ในห้องพ่อกับแม่ แล้วก็มีเสียงแทรก โอ้โห ประตู ทีวีเหรอ ห้องนี้ทีวี อะไรอะใคร มือใครอะธงชาติอเมริกัน เราไม่เกี่ยว มึงก็ไม่เกี่ยว มือใครตะกี้ หรือมันแซงคิวเราเข้าไปในห้องก่อนแล้ววะ
So how can you describe your journey back through time?
เครื่องมาอยู่นี่แล้วเหรอ
Well, the details are blurry, but it's the jump itself.
นี่อะไรอ่ะ
I don't remember the code.
ฉัน จำไม่ได้ ฉันจำโค้ดไม่ ได้
Maybe she set it to something she saw on TV.
บางทีเธออาจจะตั้งบางอย่างที่เธอเห็นบนทีวี
So how can you describe your journey back through time?
Well, the details are blurry, but it's the jump in itself I can mostly recall.
จะมีอะไร
The jump.
Yes, the jump through the space between time. A sort of violet blue space dotted with bright
ไม่มี ทีวีเหรอ เธอจะตั้ง password อะไรที่เธอเขียนไว้บนทีวี เอ้ย หรือว่าที่เธอเห็นบนทีวี นี่ไม่มีทีวี ลองเปลี่ยนดู เผื่อทีวีมันเปลี่ยน โห จอสั่นอะไรขนาดนั้นเลย หรือว่าเป็นช่องวะ หนึ่ง ไม่ มันตั้งขึ้นตรงหมดเลย อ๋อ แล้วกดไม่ได้ด้วย ห้องไหนมีทีวีอีกวะ ให้ปกมือ มันชัดมากเลยตะเกีย อะไรอะ เปิดประตู เปิดที่ สองสอง อีเวน interact <laughs> roll back 378421โอเค378421ขอบใจ378421 37842เฮ้ย หายไปแล้ว ทางเดินหายไปแล้ว เหลือแค่นี้ โอ้โห รอยเลือด ยังไงล่ะ
New developments on the
เราต้องกลับไปเปลี่ยนที่ชั้น ล่างก่อนนะครับ
We have confirmation that the storms have reached Miami.
อ้าว
Authorities are organizing a vote to decide if an evacuation shall be ordered.
เรียบร้อย แล้วมึงจะเอายังไงกับ กู
Stand by for official instructions.
ไปได้ไหม ล็อก เราต้องลงไปห้องใต้ดินให้ได้
It is an abomination!
ไม่ใช่
A perversion of our Heavenly Father's grand design.
เฮ้ย ไฟมันย่อ ลงป่ะ
Beware, my brothers and sisters, or the devil walks among us this hour. Look,
โอ้ ไฟ
I don't care about no frequent reports of Southeast Asia.
มันเริ่มมืดแล้ว
These accusations are clearly a communist plot against the great progress being made here in America.
แต่ยังมีทีวีอยู่ครับ เฮ้ย อะไรวะ
New developments on the Sacramento disappearing story tonight, as police are suspecting you to be responsible.
มึงซึมแบบ โกงอ่ะ
The man
<laughs> เจ้าใช่ไหม
claimed child.
เลย
Still have time.
สาย มันสายเกินไป I still have time ฉันยังมีเวลาอยู่นะ นี่ไง เราถึงห้องแล้ว เหมือนเราจะต้องกลับไปแก้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผิดพลาดไป
378421.
โอ้โหตะกี้ลืมเลยเนี่ย
That's the code to safe.
<laughs> ตะกี้ลืมพัดหมดเลยเนี่ย กูต้องเดินกลับไปใหม่เลยเนี่ย378421ใช่ปะเนี่ย378421เอามาแล้ว อะไรอ่ะ แผ่นที่เอาไว้ใช้กับเครื่องนี้เหรอ
Describe your journey.
ใส่เลย ฮะ แผ่นก็ย้อนเวลาได้แล้วเหรอ นี่กูอยู่ในยุคไหนเนี่ย <laughs> แล้วไงต่อ แล้วเครื่องเล่นแผ่นไปก็ไม่อยู่ นี่แหละ เอาทีวีหันหลังแล้ว เดินไปได้แค่นี้เหรอ ห้องกลับมาปกติแล้ว เฮ้ย อ้าว อย่างนี้อีกแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรครับ โอ้โห มีการหั่นเนื้อทิ้งไว้ แล้วก็แก้วแตกขวดแตกนะครับ ทุกอย่างล้มระเนระนาดไปหมด โอ้โห มืดอีกแล้ว มึงจะเอากับกูใช่ไหม มึงจะให้กูเล่นอย่างนี้จริงๆใช่ไหม อ้าว หายไปแล้ว no yes อันนี้เงียบๆ นี่ไม่มีอะไร เปิดก่อน โอเค เฮ้ยชึบ yes ไม่มีอะไรเหมือนเดิม no โอ๊ย ไอ้เวนเขาก็บอกว่า no มันก็ยังไปเปิด อุ้ย เสียวแวบเลย เลด อ่ะ เดี๋ยวๆก็มาแล้วลองเข้าแวบดูประตูเลยแล้วกัน
It can't be too late. It can't be.
มันไม่สายไปหรอกนะไม่มีทาง เรากลับมาที่ห้องเดิมแล้วครับ ประตู ปิดหมดเหลือห้องนี้ห้องเดียว
You mean you weren't alone?
โอ้ ยมีคนเคาะ
I mean, I swear to God,
มีคนเคาะ
but you know those hallucinations
ไอตัวนั้นมันหายไปไหนแล้ว วะ
you heard in the papers? Yes, and I'd suspect that sort of claim to be a product of
เดินไปทางนี้จริงเหรอเนี่ย
I didn't realize.
ฉันจำมันไม่ได้เลย เฮ้ย
It's toying with me.
มันกำลังเล่นกับฉันอยู่ เอา
I can still do this.
ฉันยังทำมันได้อยู่ ถ้าไม่ให้กูไปกูจะกลับทางเดิมแล้วนะ เอาไง เอาไปแล้วนะ เอา เฮ้ยอันนี้เป็นการเล่นตัวนะ
I still have time.
ฉันยังมีเวลาอยู่นะได้แล้ว เนี่ยเห็นปะพอเราแบบทำเป็นจะเดินกลับเท่านั้นแหละ ไม่เล่นกับเราเลย
How could you tell? It said there's
เฮ้ย นี่ก็ยังเป็นห้องทีวีอยู่ จริงๆมันต้องเชื่อมไป
Yes.
อีกห้องหนึ่งนี่
Big, dark, and... Yes, it was less like he was offering. Changed things for us.
เสียงอะไรอะ เสียงอะไรดังป้อง
But wouldn't that be a good thing?
ประตูนี้ ล็อก เฮ้ย อะไรวะ เปิดประตู อุ้ยมันแปลกไปหรือเปล่า ชั้นล่าง เฮ้ยบรรยากาศดี ย้อนเวลาอีกแล้วเหรอ Interact roll back
The song. That's it.
The song
That's the song.
เพลงนี้แหละฉันจำได้ ย้อนเวลาแล้ว
What happened? I was supposed to remember.
เกิดอะไรขึ้น
It was supposed to be over.
ฉันควรที่จะจำได้สิ แล้วมันควรที่จะจบแล้ว ใช่มันควรที่จะจบแล้ว มีอะไรอยู่ในนี้ไหม ออกไม่ได้ รูปซูมไม่ได้ หรือว่ากูย้อนกลับมาเหมือนเดิมปะเนี่ย ไม่เอานะ โอ้โหห้องใหม่ <laughs> ห้องใหม่ล่าสุด
Was that always here?
มันอยู่ตรงนี้ มาตลอดเลยเหรอ
No,
หมายถึงห้องนี้นะครับ
it couldn't be.
ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ ห้องนี้ No. Why yes you kill us you left us.
It is too late.
แกทิ้งฉัน
You have fulfilled your purpose admirably.
แกฆ่าพ วกเรา
Drunk on your own denial,
อะไรวะเนี่ย
tearing the way onto your world open with every step.
ทุกอย่างกลับ ด้านไปหมดเลย
You could have stopped it, you know. But now,
แกควรที่จะหยุดมัน
you are too late.
แกรู้ แต่ว่าแกสายไป
Cling to the false hope I have given you.
แล้ว
Return and delay the inevitable.
โอ้โห ออกได้ ไหมประตูอยู่ไหนมองหาทางออกก่อนเลย
That is not. There will remain none
ที่ประตูทางออก
but
เอ้ย เครดิตขึ้นแล้วครับ จบแล้วเหรอ ก็น่าจะจบแล้วนะครับสำหรับเกม Reminiscence นะครับ โอ้โห คือเกมเขาเน้นตกใจเป็นหลักนะ ก็โอเคอยู่สำหรับเนื้อเรื่องก็โอเคครับ ก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็ถือว่าจบแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นการเราเนี่ยนะครับที่เป็นคนย้อนเวลา แล้วก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ผิดพลาดอะไรบางอย่างนะครับ จนทำให้เราเนี่ยกลับมาสายจนเกินไปจนทุกอย่างเนี่ยมันไม่เหลือแล้วนะครับ หรือว่าอาจจะโลกอาจจะล่มสลายไปก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะมีอะไรมาตัวอะไรก็ไม่รู้มาบุกโลกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าเราไปเจอตัวอะไรมานะครับระหว่างที่เราเดินข้ามเวลาก็เป็นไปได้นะครับ ถือว่าโอเคมากเลยนะครับสำหรับเกมฟรีนะครับ Reminiscence ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากเล่นนะครับ ก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้นะครับใน Steam นะครับฟรีนะครับ ชื่อเกมก็ตามนี้เลยนะครับ Reminiscence ยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ถ้าอยากให้ไปเล่นเกมอะไรอีกนะครับ สามารถคอมเมนต์มาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ BosChoo และ Reminiscence ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ